สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับกับผมโค้ชเจนะครับนะสำหรับแผนในการเทรดทองคำนะฮะเบื้องต้นวันนี้นะครับก็วันศุกร์แล้วนะครับนะอย่างแรกเลยก็คืออยากให้โฟกัสนะฮะเทรดในกรอบก่อนนะครับนะกรอบที่เราเทรดวันนี้เนี่ยก็จะเป็นกรอบ buy นะครับ2030นะก็เป็นกรอบเดิมนะฮะที่เราวางแผนการเทรดกันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเน้นไปที่การเทรดแล้วก็เก็งกำไรในกรอบแนวต้านนะครับนะแนวต้านของเขาตอนนี้อยู่ที่ 2039 2040 นะครับนะก็เป็นแผน buy นะครับ buy sell ระยะสั้นนะครับนะตามกรอบก่อนในตอนนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีไม้ก็นะครับสามารถหาจังหวะเปิด buy ได้นะครับที่โซน 2030 นะครับนะส่วน SL เนี่ยตั้งต่ำกว่าราคา low นะครับที่ 2026 นะครับนะ ครับแล้วก็ทำกำไรแนวโน้มหลักตอนนี้ยังคงเป็น up trend ค่อนข้างชัดเจนนะครับตัวกราฟเนี่ยมีเรื่องของการ break out นะครับแนวเส้นเทรนนะครับขึ้นมาได้นะครับนะแล้วก็มีการพักตัวนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าพักตัวในกรอบอยู่นะครับนะพักตัวในกรอบ sideway นะครับตอนนี้นะถือว่าเป็นแนวที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับบริเวณนี้นะครับที่มีการพักตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้นะครับโฟกัสไปที่การเก็งกำไรในกรอบแล้วก็เน้นเข้าไวออกไวนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันศุกร์แล้วนะครับนะแล้วก็นะครับ เน้นไปที่การเก็บกำไรระยะสั้นนะครับส่วนปัจจัยข่าวเนี่ยเพื่อนๆอย่างที่ผมอัปเดตให้เมื่อเช้านะครับก็มีปัจจัยข่าวนะครับที่ส่งผลกระทบต่อกราฟก็จะเป็นช่วงเย็นนะฮะตลาดอเมริกาเป็นหลักนะครับนะส่วนช่วงระหว่างวันเนี่ยมองส่วนตัวมองว่ามีโอกาส sideway ค่อนข้างสูง นะครับก็ผมอาจจะพา buy sell เป็นหลักนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ buy sell ก็คือ เน้นเข้าเร็วออกเร็วนะครับแล้วก็ไปที่การเก็บกำไรสั้นๆนะครับนะส่วนดอลลาร์และพันธบัตรตอนนี้เนี่ย นะฮะดอลลาร์ยังคงปรับตัวลงอยู่นะครับในกรอบ 4 ชั่วโมงในกรอบ day นะครับเมื่อวานนี้ break low ลงมาด้วยนะครับนะถือว่า ยังคงมีการเทขายต่อเนื่องนะครับสำหรับตัวดอลลาร์นะครับนะ break low แล้ว นะครับก็วันนี้มองดอลลาร์ลงต่อนะครับ break flag ลงมาแล้วด้วยนะครับนะส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับก็ break low เหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้ยังคงทำราคาปิดที่ต่ำลงมาต่อเนื่องอยู่แต่ทองคำยังคง sideway นะ พันธบัตรกับดอลลาร์นี่ไหลลงอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ทองคำนี้ไปที่การ buy เป็นหลักมีโอกาสทำกำไรมากกว่า นะครับในตอนนี้นะครับนะส่วนแนวรับสำหรับตัวพันธบัตรวันนี้อยู่ที่ 3.750% นะครับส่วนดอลลาร์เนี่ยแนวรับจะอยู่ที่โซน 101.150% นะครับก็ เน้นไปที่การนะฮะ follow buy นะถ้าเทียบกับตัวทองคำแล้วเนี่ยนะครับส่วนดอลลาร์นะครับเมื่อเทียบกับตัวคริปโตนะครับ BTC นะครับตอนนี้ Bitcoin นะครับแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับมีการย่อพักฐานขึ้นต่อในตอนนี้นะครับแล้วก็ยังคงนะฮะสวิงบนแนวเทรนขาขึ้นนะฮะค่อนข้างชัดเจนอยู่นะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเทรนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแค่การย่อพักตัวนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับมองว่ามีการ break high ได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ซึ่งกรอบสำหรับ Bitcoin นะฮะในกรอบ 4 ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยจะเป็นกรอบนี้ นะครับก็ 45,000 นะฮะตรงนี้นะครับก็สำหรับใครที่เทรดคริปโตนะครับเน้นไปที่การหาจังหวะย่อ buy นะครับทำกำไรที่โซน 45,000 นะครับส่วนน้ำมันตอนนี้ปรับตัวขึ้นมาจากบริเวณ Fibo ที่ 160.8 นะครับ 68.51 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นะครับแผนการเทรดวันนี้น้ำมันนะครับสะท้อนแรงซื้อออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับนะแล้วก็มีการเบรกราคา high เมื่อวานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันวันนี้เนี่ยเน้นนะครับหาจังหวะย่อ buy นะครับนะน้ำมันนะครับย่อ buy แล้วก็นะฮะทำกำไรที่โซน 74 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับสำหรับน้ำมันนะครับตรงนี้นะครับก็แผนเทรดเน้นไปที่การหาจังหวะเข้าซื้อนะครับสกุลเงินไม่ว่าจะเป็น EU นะครับ GU ทองคำบิตคอยน์น้ำมันนะครับนะก็เน้นหาจังหวะย่อแล้วก็ buy นะครับเมื่อเทียบกับตัวดอลลาร์เนี่ยดอลลาร์ปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลทำให้นะครับเราภาพรวมตอนนี้เน้นย่อ buy เป็นหลักนะครับมีโอกาสทำกำไรมากกว่านะครับนะ ส่วนทองคำอยากให้เน้นนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่เทรดวันนี้นะครับไม่แนะนำให้ใช้หลอตที่ใหญ่เกิน limit ที่คุณยอมรับความเสี่ยงได้นะครับก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ แล้วก็เน้นเก็งกำไรนะครับเข้าไวออกไวนะครับนะเก็งกำไรระยะสั้นนะครับกรอบ buy 2030 2032 กรอบ take กำไรนะครับโซน 2040 2047 นะครับนะตรงนี้ก็เป็นกรอบที่ให้เพื่อนๆนะครับได้เก็งกำไรระยะสั้นกันนะครับนะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับคลิปอัปเดตแผนการเทรดสำหรับเช้าวันนี้นะฮะกับผมโค้ชเจคุณเจนครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะแล้วเจอกันช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ